สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้าจากทางบ้านนะครับส่งภาพ ไลน์เข้ามานะครับส่งภาพพระเข้ามาแล้วก็ มีการเช็คเบื้องต้นนะครับว่าเป็นพระแท้นะครับก็เลยตกลงกันนะครับก็เลยให้ ส่งพระมานะครับวันนี้เราจะมาทำการแกะกล่องนะครับ เดี๋ยวทำการแกะกล่องดูรายละเอียดด้านในนะครับถ้าเกิดว่าเรียบร้อย ดีผมก็จะมีการโอนเงินนะครับให้กับ พี่ที่ ส่งพระเข้ามานะครับ เรามาดูกันนะครับ กล่องเปล่านะครับนี่เรียบร้อย อันนี้เป็นพิมพ์น่าจะเป็นอันนี้เป็นพิมพ์ตุ๊กตาประภามณฑลนะครับเป็นตัดเก้าแหละแต่ว่าไม่เต็มเก้าเท่าไหร่ นะครับเป็นพระที่ ไม่เต็มเก้า <coughs> เรียบร้อยนี่ครับแกะออกมาแล้วนะครับ นี่ ทำการแกะออกมาแล้วอันนี้นะครับเป็น <coughs> ขออนุญาตนะครับ อันนี้นะครับเป็นพิมพ์ ตุ๊กตาประภามณฑลนะครับตัดเก้า นะครับอันนี้เป็นตัดเก้านะครับอันนี้เขาเรียกว่าเนื้อเขียวมอย นะครับอันนี้เป็นเนื้อเขียวมอยเลยเขาเรียกว่าเขียวมอยนะครับสีนี้ก็มีนะครับซึ่งพระกูนาดูนนะครับมี หลากหลายสีหลากหลายวรรณะนะครับถ้าหลักๆเลยที่นิยมกันก็จะเป็นสี เนื้อหินมะขามเปียกนะครับออกช็อกโกแลตหน่อยนะครับอันนั้นจะได้รับความนิยมสูงสูงมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อแบบรองลงมานะครับถ้าพูดถึงเรื่องเนื้อ นะครับถ้าพูดถึงเรื่องเนื้อแต่ถ้าถามว่า ความสำคัญนะครับถ้าเป็นกรุ22อ่ะสำคัญหมด นะครับหรือว่ากุใหม่ก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับแต่แตกต่างกันที่ขึ้นมาจากกุแต่ละกุ ก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยไปก็จะแตกต่างกันไป นะครับอันนี้ผมดูแล้วเบื้องต้นนะครับ เป็นพระแท้ก็เลยให้ลูกค้าส่งมานะครับพอส่งมาแล้วเช็ครายละเอียดเรียบร้อยแล้วเป็นพระแท้นะครับก็ได้ตกลงราคาที่ เช่าหากันไว้นะครับหลังจากจบคลิปนี้ผมก็จะทำการโอนเงินให้กับ พี่ชายท่านนี้นะครับขอบคุณพี่ชายท่านนี้มากๆนะครับหรือท่านใดที่มีพระแบบนี้นะครับที่มีพระกรุนาดูนนะครับผมยินดีรับเช่าหรืออยากจะตรวจเช็คว่าแท้หรือไม่แท้นะครับผมก็ยินดีรับใช้นะครับฝากทุกท่านด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปให้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรมาเพิ่มเติมผมก็จะมาลงให้ชมเรื่อยๆ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น นี่อันนี้ให้ดูนะครับให้ดูอ่ะท้ายคลิปขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับอันนี้เป็นพระกรุนานูนเหมือนกันนะครับซ้ายมือผมเป็นกรุเก่า นะครับที่เขาเรียกว่ากรุพระบรมธาตุส่วนกรุนี้เขาเรียกว่ากรุใหม่นะครับแต่กรุเมื่อปีพ.ศ. 2555นะครับอันนี้เขาเรียกกรุใหม่เนื้อจะอ่อนกว่า นะครับเนื้อจะมีความอ่อนกว่านะครับนี่เห็นไหมครับอันนี้กรุใหม่อันนี้กรุเก่า นะครับซึ่งจะมีข้อแตกต่างกันพอสมควร นะครับประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวถ้ารายละเอียดเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สอนเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เอาเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ